สวัสดีครับ หลังจากที่โคตรกองหลังดาวโรจน์อย่างยอสโก้ กวาร์ดิโอลนั้นย้ายไปร่วมทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิสต์อันดับกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า กองหลังที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลก โดยใช้ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ประเมินค่าตัวนักเตะชื่อดังอย่าง Transfermarkt ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ ดับเบิลยู แปดแปด ผู้สนับสนุนหลักของสโมสรเบิร์นลีย์จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สนใจแอดมาเลยที่ แอท ดับเบิลยู แปด แปด ที เอช แซด โดยเรามาเริ่มกันที่กองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ ห้า ได้แก่ ลูเบน ดิอาส เซนเตอร์แบ็กทีมชาติโปรตุเกสวัย ยี่สิบหก ปี จากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ย้ายจากเบนฟิก้ามาร่วมทัพแมนซิตี้ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านยูโร โดยสำหรับลูเบน ดิอาสในปี สองพันยี่สิบ แมนซิตี้นั้นทำการทุ่มเงินสูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านยูโร เพื่อกระชากตัวเขามาร่วมทัพ โดยตลอด สาม ฤดูกาลที่ดิอาสลงเล่นให้กับทัพเรือใบสีฟ้า เขานั้นลงสนามไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม นัด ทำไปได้ สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์คอยช่วยแมนซิตี้ผ่านคว้าแชมป์ไปแล้ว หก รายการ และมันคือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ทั้ง สาม ฤดูกาลที่ลูเบน ดิอาสอยู่กับทีม แถมยังพ่วงมาด้วย หนึ่ง แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งเงินจำนวน เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านยูโรที่แมนซิตี้นั้นได้ลงทุนไป บอกได้เลยว่ามันคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เพราะลูเบน ดิอาสนั้นก็คือเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกในช่วงเวลานี้ กองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ สี่ ได้แก่ เวสลีย์ โฟฟาน่า เซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง ปี จากสโมสรเชลซี ที่ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพเชลซีด้วยค่าตัว แปดสิบจุดสี่ ล้านยูโร โดยในรายของเวสลีย์ โฟฟาน่า เชลซีนั้นเพิ่งกระชากตัวเขามาร่วมทัพในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา แต่ทว่าตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาโฟฟาน่านั้นกลับโดนปัญหาการบาดเจ็บหนักตามรบกวนมาโดยตลอด และมันก็ลามยาวจนมาถึงในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนี้ พอล่าสุดเวสลีย์ โฟฟาน่านั้นมันได้รับอาการบาดเจ็บหนักที่ต้องพักรักษาตัวนานอีกหลายเดือน และมันทำให้เริ่มมีคำถามอย่างหนาหูแล้วว่าเงินที่เชลซียอมจ่ายไปมากถึง แปดสิบจุดสี่ ล้านยูโร มันคือการลงทุนที่ผิดพลาดหรือไม่ เพราะเขานั้นได้รับอาการบาดเจ็บหนักอยู่เสมอ และไม่รู้จะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ไหม กองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ สาม ได้แก่เวอร์จิล ฟานไดค์ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย สามสิบสอง ปี จากสโมสรลิเวอร์พูล ที่ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทัพลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว แปดสิบสี่จุดหกห้า ล้านยูโร โดยสำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์นี่คือหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอลยุคสมัยนี้ ซึ่งฟานไดค์นั้นโชว์ฟอร์มพีคมาแล้ว ห้าถึงหก ฤดูกาล ซึ่งการลงสนามให้กับทัพหงส์แดงไปทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสอง นัด เขาทำไปได้ สิบเก้า ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ พร้อมกับนำทัพลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์ไปมากถึง เจ็ด รายการซึ่งมันคือการนำทัพหงส์แดงกลับมาผงาดคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จในรอบ สามสิบ ปี และยังพ่วงมาด้วยการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ซึ่งดีลการคว้าตัวเวอร์จิล ฟานไดค์คือหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ กองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่ สอง ได้แก่ แฮร์รี่ แม็คไกวร์ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษวัย สามสิบ ปี จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพแมนยูด้วยค่าตัว แปดสิบเจ็ด ล้านยูโรโดยในรายของแฮร์รี่ แม็คไกวร์นี่คือเจ้าของสถิติกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกคนก่อนหน้านี้ และเป็นดีลการล้มเหลวครั้งยิ่งใหญ่ของทัพปีศาจแดงแมนยูเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเงินมหาศาลถึง แปดสิบเจ็ด ล้านยูโรที่พวกเขาลงทุนคว้าตัวแม็คไกวร์มาร่วมทัพ มันแทบจะสูญเปล่าเลยก็ว่าได้ เพราะแม็คไกวร์นั้นกลายเป็นกองหลังตัวตลกที่มักจะสร้างวีรกรรมแปลกๆอยู่เสมอ และออกอาการเหวอจนแมนยูนั้นต้องตกที่นั่งลำบากอยู่เป็นประจำ ซึ่งล่าสุดแมนยูพยายามที่จะเร่งขายเขาออกจากทีมให้เร็วที่สุด และแฮร์รี่ แม็คไกวร์นั้นตกไปเป็นตัวสำรองของแมนยูอย่างเต็มตัวแล้ว และยังถูกริบปลอกแขนกัปตันทีมไปอีกด้วย และแล้วก็มาถึงกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอันดับที่หนึ่งได้แก่ ยอสโก้ กวาร์ดิโอล เซนเตอร์แบ็กดาวโรจน์ทีมชาติโครเอเชียวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ย้ายจากไลป์ซิกมาร่วมทัพแมนซิตี้ด้วยค่าตัว เก้าสิบ ล้านยูโร โดยสำหรับยอสโก้ กวาร์ดิโอล เขานั้นเพิ่งย้ายมาร่วมทัพแมนซิตี้แบบสดๆร้อนๆด้วยค่าตัวที่มากถึง เก้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งมันถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงมากๆสำหรับนักเตะในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี และนั่นมันยังทำให้กวาร์ดิโอลนั้นกลายเป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอีกด้วย โดยสำหรับยอสโก้ กวาร์ดิโอล เขาแจ้งเกิดมาตั้งแต่ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่เขานำทัพโครเอเชียทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศและคว้าอันดับที่สามมาครองได้ในท้ายที่สุด และต่อมาด้วยการพาแอร์เบไลป์ซิกป้องกันแชมป์เดเบโพคาในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งกวาร์ดิโอลนั้นถูกยกให้เป็นกองหลังที่จะก้าวขึ้นมายืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกฟุตบอลในยุคสมัยต่อจากนี้